สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพุธที่ สอง เมษายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันกับคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดแมนซิตี้กับเลสเตอร์ซิตี้ไบรตันกับแอสตันวิลล่าบอร์นมัธกับอิปสวิชทาวน์และโคปาเดลเรย์สเปนคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาก่อนจะปิดท้ายที่ศึกโคปาอิตาเลียคู่ระหว่างเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานและนี่คือทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสองเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเอเวอร์ตันด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดครับเป็นลิเวอร์พูลที่เอาชนะไปได้สองครั้งเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะสามแพ้สองโดยแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง แพ้ พี เอส เอ ศูนย์หนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง ชนะ พี เอส เอ หนึ่งศูนย์ และชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ หงแดงทีมจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกลงเล่นนัดแรกหลังพ่ายสองเกมติดต่อกันทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกและคาราบาวครับภายในเวลาเพียงสามวันก่อนเบรกทีมชาติข่าวร้ายจากทีมชาติก็คืออลิสันเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งมีอาการบาดเจ็บศีรษะและเดินทางกลับมายังสโมสรทันทีขณะที่ไรอันกราเฟนแบร์กห้องเครื่องตัวเก่งถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากเจ็บเล็กน้อยนัดนี้ต้องเช็คความฟิตทั้งคู่แต่คาดว่าจะลงเล่นได้ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาที่ตกเป็นข่าวตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วท่ามกลางความโกรธเคืองของแฟนบอลเจ็บข้อเท้าต้องลุ้นความฟิตอีกรายแต่มีแนวโน้มหายไม่ทันทางด้านของโจโกเมนคอนเนอร์แบลลี่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทั้งคู่รวมถึงไทเลอร์มอร์ตันก็เจ็บหัวไหล่เหล่านี้ก็ยังลงสนามให้กับทีมไม่ได้นะครับกุนซืออันเดอร์สล็อตเตรียมจัดชุดแข่งลงสนามแบ็คขวาอาจจะใช้จาเรลคาวานซ่าขณะที่แดนกลางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จับคู่กับกราเฟนแบกโดยมีโดมินิกสโบสไลเดินเกมรุกแดนหน้าโมซาร่ายึดฝั่งขวา ส่วนอีกสองตำแหน่งคาดว่าจะเป็นโคดี้กาโปกับหลุยส์ดีอาสขณะที่เฟเดริโกเชียตาที่ฟอร์มดีในคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศในเกมนี้มีลุ้นสอดแทรกฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะหนึ่งเสมอสี่โดยเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง เสมอวูลแฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง เสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง เสมอแมนยูไนเต็ด สองสอง และชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง ท็อฟฟี่สีน้ำเงินไม่แพ้เก้าเกมลีกติดต่อกันโดยเสมอห้าจากหกเกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบห้าแต่ห่างโซนตกชั้นถึงสิบเจ็ดคะแนนแทบจะการันตีความอยู่รอดกับโปรแกรมในเก้านัดสุดท้ายสภาพทีมยังคงปราศจากโดมินิกคันเวิร์ดเลวินโอเรลมองโกลาอิลิมาน เอ็น ดี ไอ ที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนดไวท์แม็กนิลและวิตาลีไมโคเลนโกต้องเช็คความฟิตทั้งคู่แต่ก็จะได้อาร์มันโดโบรหาหายเจ็บกลับมาคาดว่าเดวิดมอยเตรียมจัดชุดเก่งลงสนามหน้าเป้าเบโต้พร้อมล่าตาข่ายโดยมีเยสเปอร์ลินสตอมอับดุลไลดูคูเร่และแจ็คฮาริสันปั้นเกมสนับสนุนส่วนทางด้านของกาลอสอัลการาสแข้งใหม่ชาวอาร์เจนตินมีลุ้นสอดแทรกในทีมสำหรับเกมนี้ทัศนะเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้หลังเบรกทีมชาติหงแดงได้พักหายใจหายคอกลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองน่าจะบทเด่นต่อเนื่องอย่างไรก็ตามท็อฟฟี่พร้อมเล่นหนักตามสไตล์บู๊แบบถึงพริกถึงขิงดูแล้วหงแดงไม่ง่ายช่วงหลังเล่นแบบกดดันแนวรับเล่นเสียกันง่ายมีสิทธิ์โดนแบ่งแต้มอีกครั้งฟันธงรองเอเวอร์ตันบุกเจ้า สองสอง โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างแซมตันกับคริสตัลพาเลซโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คริสตัลพาเลซต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นคริสตัลพาเลซครับที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนแซมตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของแซมตันแพ้รวดทั้งห้านัดโดยแพ้วูลแฮมป์ตัน หนึ่งสอง แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสาม แพ้เชลซี ศูนย์สี่ แพ้ไบรตัน ศูนย์สี่ และแพ้บอร์นมัธ หนึ่งสาม นักบุญลุ้นไม่ขึ้นก่อนเบรกทีมชาติพ่ายคาบ้านต่อวูลแฮมป์ตัน หนึ่งสอง รั้งบ๊วยของพรีเมียร์ลีกจากการมีแค่เก้าแต้มห่างพื้นที่ปลอดภัยถึงสิบเจ็ดคะแนนสภาพทีมยังขาดเจมส์บริดวิลเลียมสโมโบนและเควินด่านโชที่โชดลงสนามทั้งหมดส่วนรอสจวตฟวนราลิออสเทเลอร์แฮร์วูดเบลลิสและไรอันเฟเซอร์ต้องเช็คความฟิตแต่อย่างไรก็ตามทีมจะได้ตัวยานเบนาเรกหายเจ็บจากการกระทบกระเทือนทางศีรษะพร้อมลงเล่นในเกมนี้แล้วคาดว่ากุนซืออีวานยูริกเตรียมมาใช้ระบบ สามสี่สองหนึ่ง โดยหน้าเป้าอาจจะเป็นพอโอโนชูหอกร่างโยงโดยมีมัสเตอุสเฟนันเดสกับคามาลสุเลมาน่าลากเหลือยปั้นเกมรุกส่วนดาวรุ่งเนื้อหอมไทเลอร์ดับลิงอาจจะเป็นคลิปตัวสำรองฟอร์มห้านัดนำสุดของคริสตัลพาเลซชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะฟูแล่ม สามศูนย์ ชนะฮามคาม หนึ่งศูนย์ ชนะอิปสวิชทาวน์ หนึ่งศูนย์ ชนะมิวอร์ สามหนึ่ง และชนะแอสตันวิลล่า สี่หนึ่ง ปราสาทเรือนแก้วกลายเป็นทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้หลังบุกถล่มฟูแล่มราบคาบ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ขณะที่ในลีกอยู่อันดับที่ สิบสอง ห่างโซนยุโรป เก้า คะแนนแดนกลางจะได้ตัววินฮิวพ้นต้นแบนกลับมาแต่ซีกนูมานูคูเร่ชานีริยาดและโจเอลวอร์ดยังบาดเจ็บทั้งหมดข่าวดีก็คือช่องฟิลิปมาเตต้าศูนย์หน้าฝรั่งเศสหายเจ็บใบหน้ากลับมาลงสนามในเกม เอฟ เอ คัพได้แล้วกุนซือโอลิเวอร์กาสเนอร์ยึดมั่นในระบบ สาม สี่ สาม อย่างที่ถนัดหน้าเป้าช่องฟิลิปมาเตต้าพร้อมลุยขณะที่ริมเส้นจะเป็นอิสมาลาซาและเอเบเรซี่อาเซ่เจ้าของประตูเบิกร่องในเกม เอฟ เอ คัพพร้อมปั้นเกมส่วนอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ตัวรับเนื้อหอมที่เกือบจะโดนใบแดงเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พร้อมคุมเกมแดนกลางร่วมกับเจฟเฟอร์สันเลมาทัศนะนักบุญได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และความสดอย่างไรก็ตามทรงบอลยังดูสเปซปะแนวรับละหลวมเสียกันง่ายดูแล้วไม่มีลูกฮึดให้เห็นเลยแม้แต่น้อยผิดกับพาเลตที่กำลังคึกจากชัยชนะในเกม เอฟ เอ คัพเกมรุกจัดจ้านและใช้โอกาสได้ดีดูและมีโอกาสบุกมาซิลสามแต้มด้วยสกอร์ห่างสองเม็ดได้ฟันธงต่อคริสตัลพาเลซบุกยำ สองศูนย์ ครับคู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะสามแพ้สองโดยชนะลิเวอร์พูล สองหนึ่ง ชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ แพ้ไบรตัน หนึ่งสอง แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง และชนะฟอเรสต์ สี่สาม ซาลิกาดงลงเล่นนัดแรกหลังคว้าแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาลนี้อันเป็นแชมป์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีในลีกอยู่อันดับที่ หก ห่างท็อปโฟร์แค่ สอง คะแนนครับสภาพทีมจะขาดแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งที่ติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายจาก สาม เกมส่วนลูอิสฮอลจามาลลาเชลและสเวนบอตมันยังอยู่ในระหว่างรักษาตัวคาดว่ากุนซือเอ็ดดี้ฮาวเตรียมจัดชุดแข่งลงสนามหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อีซักคมกริบพร้อมสอยตาข่ายส่วนริมเส้นเจ้าหอบเมอร์ฟี่ปั้นเกมขนานไปกับฮาวิบานแดนกลางเป็นสามประสานโชเอลินตันเพื่อในกำลังกับบูโน่กิมาไลกับซานโดโตนาลีแนวรับแดนเบิร์นเจ้าของลูกโขกในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับพร้อมประจำการ ฟอร์มห้านัดล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ ชนะเวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ ทัพตราพึ่งบุกชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง ก่อนเบรกทีมชาติขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางห่างพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก แปด คะแนนสภาพทีมจะขาดฟาบิโอ คาวันโย จอร์นดาซิลวา กุสตาโว นูเนส และเตียโกที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่วนริโก้ เฮนรี่ อารอน ฮิกกี้ และไมเคิล โคยาเดยังต้องเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้เซฟฟานเดอร์เบิร์กหายเจ็บกลับมาเป็นสำรองได้แล้วในเกมล่าสุดกุนซือโทมัสแฟรงค์จัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้าจะวางโยอันวิซ่าเป็นตัวค้ำโดยมีไบรอัน เอมโบโม และควินเชเด้ปั้นเกมด้านข้างส่วนด้านกลางคริสเตียนนอร์กาดวิตาลียาเนลและมิเคลดัมสการ์ดทำงานร่วมกันทัศนะสาริกาดงอยู่ในบรรยากาศที่สุดฮึกเหิมและลงเล่นนัดแรกหลังคว้าแชมป์ความมั่นใจและความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมขณะที่เบรนท์ฟอร์ดทรงดีแต่ขาดความสม่ำเสมอแม้นอกบ้านจะชนะรวดห้าเกมหลังแต่มาเยือนถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คชั่วโมงนี้หนักแน่ลุ้นนิวคาสเซิลกดขาดสองตุกฟันธงต่อนิวคาสเซิลตีปี สามหนึ่งคู่ที่สี่นะครับเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีระหว่างแมนซิตี้กับเลสเตอร์ซิตี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ทั้งห้านัด ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเสมอไบรตัน สองสอง แพ้ฟอเรสต์ ศูนย์หนึ่ง ชนะพลีมัธ สามหนึ่ง ชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ และแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง เรือใบสีฟ้าเตรียมลงเล่นเกม เอฟ เอ คัพในวันอาทิตย์กับบอร์นมัธซึ่งเป็นอีกหนึ่งรายการที่พวกเขาเป็นเต็งแชมป์ส่วนในลีกหล่นมาอยู่อันดับที่ห้าห่างท็อปโฟร์แค่แต้มเดียวสภาพทีมได้ตัวเอเดซอนและทวันมือหนึ่งกลับมาเฝ้าเสาขณะที่ออสการ์บ๊อบปีกนอร์เวย์อยู่ในระหว่างเรียกความฟิตแต่โรดี้แข้งบัลลงดอร์รวมถึงแนวรับอย่างจอห์นสโตนมานูเอลอาคันยีและเนธานอาเก้ยังคงชุดลงสนามทั้งหมดนัดนี้คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือจอมแท็กติกเตรียมปรับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนค้ำโดยมีโอมามามูสเดินเกมอยู่ข้างหลังทำงานร่วมกับซาบินโยและเยเรมี่โดกูส่วนแดนกลางมีนิโก้กอนซาเลสคุมเกมร่วมกับอีคายกุโดกันแผงหลังยังคงเป็นอับดูโคเดียคูซานอฟผนึกกำลังกับรูเบนดีอาร์สฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้แพ้รวดทั้งห้านัดโดยแพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์สาม แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง แพ้เวสต์แฮม ศูนย์สอง แพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์สี่ และแพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง จิ้งจอกสีน้ำเงินอาการหนักแพ้ถึง สิบสามจากสิบสี่ เกมหลังสุดอยู่รองบ๊วยห่างพื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเป็น เก้า คะแนนแล้วสภาพทีมเกมนี้จะขาดอับดุลฟาตาวูที่เจ็บหัวเข่าพักยาวจนจบฤดูกาลแต่ทีมก็มีลุ้นได้ตัวริคาโดเปเรราปีกขวาโปรตุเกสกลับมาฟิตเกมล่าสุดรุดเฟนเตอร์รอยกุนซือชาวดัตช์ปรับมาเล่นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง คาดว่านัดนี้จะใช้สูตรนี้อีกครั้งหน้าเป้าฝากความหวังเอาไว้ที่เจมี่วาร์ดี้โดยมีเจแดนอายิวกับบิลลัสเอลคาโนสปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางมีวินฟีดอินดีดีกับบูบาการีซูมาเร่คุมเกมด้วยกันทัศนะเรือใบสีฟ้าอาจจะช็อตไปบ้างแต่คุณภาพทีมไม่เหนือกว่าเยอะมีทั้งเลือกในการจัดทัพและแก้เกมที่หลากหลายส่วนทางกับจิ้งจอกสีน้ำเงินที่ยังเมาหมัดโดยเฉพาะแนวรับที่เสียประตูกระจุยแทบทุกนัดเล่นในบ้านแบบนี้แมนซิตี้บทหนักแน่ลุ้นยิงกระจายสามเม็ดฟันธงต่อแมนซิตี้ตอน สามศูนย์ ครับคู่ที่ห้าเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีอีกคู่ระหว่างไบรตันกับแอสตันวิลล่าครับโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบรตันต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าที่เอาชนะไปได้สองครั้งไบรตันเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของไบรตันชนะสามเสมอสองโดยเสมอฟอเรสต์ ศูนย์ศูนย์ เสมอแมนซิตี้ สองสอง ชนะฟูลแลม สองหนึ่ง ชนะนิวคาสเซิล สองหนึ่ง และชนะบอร์นมัธ สองหนึ่ง นกนางนวลอกหักตกรอบ เอฟ เอ คัพหลังพ่ายจุดโทษต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อคืนวันเสาร์ในลีกอยู่อันดับที่เจ็ดห่างท็อปโฟร์แค่สองคะแนนสภาพทีมยังคงขาดอีกอร์ซูริโอ แฟดี้ คาดิโอโก พาริก แรมตี้ เจมิเนอร์ และเจสัน สติลที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่วนโยเอล แฟร์มันเจ็บเท้าต้องเช็คความฟิต แต่ก็จะได้ลูอิสดัง และแมตต์โอไลลี่หายเจ็บกลับลงสนามได้แล้วเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์กุนซือใหญ่เตรียมจัดชุดเก่งลงสนามภายใต้มา สี่ สี่ สอง คู่น่าจะเป็นชูเอาเปรโดจับคู่กับจอร์ติโยรุตแต่ส่วนริมเส้นจะใช้แยนคูบามินเตกับคาโอรุมิโตมะลากเลื้อยแดนกลางคาร์ลอสบาเลบากับเดียโกโกเมสคุมเกมด้วยกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยชนะคลับบรูซ สามศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ชนะคลับบรูซ สามหนึ่ง ชนะคาร์ดิฟซิตี้ สองศูนย์ และแพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสี่ สิงห์พยองเตรียมลงเล่นในเกมเอฟเอคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายกับเบรตันในวันอาทิตย์ยังลุ้นทั้งสองถ้วยโดยในแชมเปี้ยนส์ลีกผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปพบกับปารีสแซงต์แชร์แมนยอดทีมจากฝรั่งเศส สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์เช็คความฟิตแค่โอลิวัตกินศูนย์หน้าตัวหลักที่เจ็บหัวเข่าและลอร์ดบัคลีย์กองกลางที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายหลังจากเจ็บน่องก่อนหน้านี้ แต่ก็จะได้เปาตอเรสบูบากากามาร่าอามาดูโอนาน่าและดอนเยลมาเล่นกลับมาฟิตและลงเล่นได้แล้วในเกมนัดที่ผ่านมาคาดว่ากุนซืออูไนเอเมรี่อาจจะมีการปรับทัพบางตำแหน่งจากเกมเอฟเอคัพสองแนวรุกใหม่ในตลาดหน้าหนาวมาคัดแรดฟอร์ดอาจจะยืนเป็นหน้าเป้าด้วยมีมาโกอาเซซิโอสวมบทหน้าต่ำริมเส้นเป็นมอร์แกนโรเจอร์กับจาคอบเมอร์ฟี่เดินเกมสนับสนุนทัศนะนกนางนวลส้มบอลดีแถมยังได้เล่นในบ้านของตัวเองรวมถึงได้เปรียบเรื่องความสดหลังจากพักมามากกว่าหนึ่งวันอย่างไรก็ตามสิงห์พยองเป็นบอลเขี้ยวแนวรับได้ตัวเก่งกลับมาน่าจะเหนียวแน่นขึ้นอีกทั้งเกมรุกยังวูบว่าดูแล้วมีโอกาสบุกแบ่งแต้มกลับออกไปได้ฟันธงรองแอสตันวิลล่ามีแต้ม หนึ่งหนึ่ง คู่ที่หกนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเกมระหว่างบอร์นมัธกับอิปสวิชทาวน์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บอร์นมัธต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นบอร์นมัธที่เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งส่วนอีกสี่ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของบอร์นมัธเสมอสองแพ้สามโดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสอง เสมอสเปอร์ สองสอง เสมอวูลแฮมป์ตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้ไบรตัน หนึ่งสอง และแพ้วูลแฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง บอร์นมัธเตรียมลงเล่นในเกมเอฟเอคัพรอบแปดทีมสุดท้ายโดยจะเปิดบ้านพบกับทีมเต็งอย่างแมนซิตี้ส่วนในลีกอยู่อันดับที่สิบก็จริงแต่ห่าง top four แค่ห้าคะแนนเท่านั้นครับมิดฟิลด์ตัวรุกหลุยส์ซินิเตร่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนัดนี้ต้องเช็คความฟิตเช่นเดียวกันกับมาโกเซเนซี่กับเอเนสอูนาวรวมถึงอดัมสมิธที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บอันโดนีอิราโอลากุนซือชาวสเปนเตรียมจัดชุดเก่งหน้าเป้าจะเป็นเอวานิสันพร้อมออกสตาร์ทขณะที่จัสตินไคเวิร์ดพร้อมปั้นเกมลุกร่วมกับมาคัสทาเวเนียและอองตวนเซเมโยตัวเก่งริมเส้นฟอร์มห้านัดสุดของเอฟสวิตทาวเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้ฟอร์เรส สองสี่ แพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์หนึ่ง เสมอฟอร์เรส หนึ่งหนึ่ง แพ้แมนยูไนเต็ด สองสาม และแพ้สเปอร์ หนึ่งสี่ มาขาอาจต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ในแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหลังได้แค่สองแต้มแต่สิบเกมหลังสุดอยู่อันดับที่สิบแปดห่างพื้นที่ปลอดภัยเพิ่มเป็นเก้าคะแนนแล้วสภาพทีมยังคงขาดเวสต์เบิร์นซิโดซี่เอ็กเบเน่แซมมี่ซิโมดิกและเอ็กเซลตัวเซเบ้ที่บาดเจ็บทั้งหมดส่วนคอนเนอร์ชาปลินที่เจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตในเกมนี้กุนซือเคียแรนแมคเคียนาพร้อมจัดชุดเก่งหน้าเป้าจะเป็นเลียมดีแลบลาตัดข่ายโดยมีโอมานฮัตชิสันฮูลิโอเอนซิโซ และแจ็คคลาร์กปั้นเกมรุกสนับสนุนทรรศนะบอลมัดผลงานอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างแต่ทรงบอลยังแข็งแกร่งแถมได้เล่นในบ้านขณะที่อิปสวิชทาวน์ยังจูนเครื่องไม่ติดแนวรับละหลวมเสียประตูกันง่ายดูแล้วบอลมัดน่าซิลชัยไม่ยากลุ้นต้อนสองเมตรสบายๆฟันธงต่อบอลมัดทะลวง สามหนึ่ง คู่ที่เจ็ดครับเป็นเกมโกปาเดเรสเปนในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลาตีสองครึ่งเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับบาร์เซโลนาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอบาร์เซโลนาผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าในหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยเสมอเอสปันยอล หนึ่งหนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา สองสี่ ชนะเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ แพ้เคตาเฟ่ หนึ่งสอง และแพ้เรอัลมาดริด หนึ่งสอง ตราหมีตามตีเสมอบาร์เซโลนา สี่สี่ ในเกมนัดแรกด้วย สอง ประตูในช่วง หก นาทีสุดท้ายลุ้นเข้าชิงโกปาเดเรเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่คว้าแชมป์เมื่อปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับข่าวร้ายจากเกมล่าสุดก็คือโรแบงเลน็อกมองเซนเตอร์ตัวกันได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนัดนี้ไม่พร้อมแน่แต่แดนน่าจะได้อังเคิลกอเรอากองหน้าชาวอาร์เจนตินพ้นโทษแบนกลับมาเป็นทางเลือกส่วนโกแก้กองกลางต้องเช็คความฟิตคาดว่าดิเอโกซิเมโอเน่กุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมปรับทัพบางตำแหน่งจากเกมล่าสุดแดนหน้าฮูเลียนอาวาเรสที่เป็นสำรองในเกมนัดที่แล้วเตรียมคืนตัวจริงแทนที่อเล็กซานเดอร์โซโลสโดยมีอองตวนกรีซมันน์เป็นตัวยืนแดนกลางโรดริโกเดปอพร้อมคืนตัวจริงโดยจะจับคู่กับปาโบบาริออสฟอร์มห้านัดล่าสุดของบาร์เซโลนาชนะรวดทั้งห้านัดโดยชนะโอซาซูน่า สามศูนย์ ชนะแอตเลติโกมาดริด สี่สอง ชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง ชนะเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ และชนะเรอัลโซเซดัด สี่ศูนย์ เจ้าบุญทุ่มพลาดคว้าชัยชนะไปอย่างน่าเสียดายในนัดแรกที่พบกับแอตเลติโกมาดริดทั้งที่นำไปก่อนถึง สี่สอง ก่อนจะโดนตีเสมอในช่วง หก นาทีสุดท้ายแต่ยังมีลุ้นเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ปีนั้นพวกเขาคว้าแชมป์ครับข่าวร้ายจากเกมกับโอซาซูน่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็คือเดนี่เอลโมเจ็บต้องพักราว สาม สัปดาห์ช่วงลงสนามต่อจากอันเดียคริสเตนเซนมาร์กกาซาโดมาร์คเบนาวและมาร์คอังเดแทสแตเกนแต่จะได้สองแข้งอเมริกาใต้ราฟินยากับโรนัลอาโรโฮกลับมาช่วยทีมรวมถึงอินยิโกมาติเนสและเปาคูบาซี่สองเซนเตอร์ต่างวัยโดยโปรแกรมมันทียิบโดยนี่ถือเป็นเกมนัดที่สามในรอบเจ็ดวันทำให้กุนซือชาวเยอรมันฮันซี่ฟลิกเตรียมหมุนเวียนขุมกำลังหน้าเป้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลุ้นแย่งตำแหน่งกับเฟรานตอเรสที่ทำผลงานได้ดีในเกมกับโอซาซูน่าโดยมีรามินยามาและลาฟินยาปั้นเกมสนับสนุนส่วนตำแหน่งหมายเลขสิบอาจจะเป็นกาบี้ล่มลุยทัศนะตราหมีอยู่ในช่วงที่ช็อตก็จริงช่วงหลังเริ่มเก็บผลการแข่งขันไม่ได้แต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านทุ่มหมดหน้าตักด้วยการเล่นลูกหนักและกาดไม่ปล่อยเกมรุกมักมีทีเด็ดให้เห็นอย่างแพรวๆขณะที่บาซ่าช่วงหลังผลงานดีขึ้นก็จริงแต่ยังมีช็อตพลาดกันให้เห็นได้ง่ายในแนวรับที่สำคัญลงเล่นทีสภาพความสดอาจจะเป็นรองน่าเป็นเกมที่หนักอย่างต่อเนื่องดูแล้วด้วยขุมกำลังที่สดกว่าเล็กน้อยตราหมีน่าจะปิดเกมได้ฟันธงแอตเลติโกมาดริดเฉือน ส องหนึ่ง ปิดท้ายด้วยเกมโคปาอิตาเลียในรอบรองชนะเลิศนัดแรกเวลาตีสองครับเกมระหว่างเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อินเตอร์มิลานต่อปอปอผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะสองแพ้สามโดยชนะโคโม่ สองหนึ่ง ชนะเลเช่ สามสอง แพ้ลาซิโอ หนึ่งสอง แพ้โบโลญญา หนึ่งสอง และแพ้โตริโน หนึ่งสอง ปีศาจแดงดำผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโคปาอิตาเลียเป็นครั้งที่สี่จากเจ็ดฤดูกาลหลังสุดแต่ไม่เคยเข้าชิงชนะเลิศนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ที่ได้รองแชมป์ขุมกำลังแน่นขึ้นหลังจากได้ตัวอเล็กซานโด ฟอเรนซีและลูเบนลัฟเตอร์ชิกหายเจ็บกลับมาโดยทีมจะยังขาดเพียงเอเมสันรอยัลแบ็กบราซิเลียนที่บาดเจ็บนอกจากนั้นทีมยังได้ตัวยูนุสมูซาผลทดแบนในลีกกลับมาด้วยแนวรุกซานดิเอโกคีมิเนสกับเชมมี่อับราฮัมแยกตำแหน่งหน้าเป้าขณะที่คริสเตียนพูลิซิชปีกชาวสหรัฐปั้นเกมร่วมกับเตียนี่ไรเดอร์กับราฟาเอลเลอาฟอร์มห้านัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะอตาลันตา สองศูนย์ ชนะเฟเยนูร์ด สองหนึ่ง ชนะมอนซา สามสอง ชนะเฟเยนูร์ด สองศูนย์ และเสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง หมูใหญ่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโคปาอิตาเลียเป็นครั้งที่ห้าจากหกฤดูกาลหลังสุดและเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่คว้าแชมป์สองปีติดต่อกันแดนกลางจะได้อเลสซานโด บาสโตนีกองกลางฟอร์มร้อนพ้นตะแบนกลับมาแต่แนวรุกต้องลุ้นเช็คความฟิตของเลาตาโรมาร์ติเนสศูนย์หน้ากัปตันทีมชาวอาร์เจนตินที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังขณะที่เดนเซลดุมฟรีและปิโยตอซิลินสกี้ยังคงบาดเจ็บแต่ข่าวดีก็คือมาเตโอดาเมียลเฟเดริโกดิมาโกและนิโคล่าซาเลฟสกี้หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้แล้วทั้งหมดคาดว่ากุนซือซิโมเน่อิซากิเตรียมส่งมาคัตตูรามเป็นตัวหลักส่วนคู่ขาอาจจะเป็นฟัวกินกอเรอาอีกหนึ่งแข้งอาร์เจนตินแดนกลางฮาคานสลาโนกูแข้งเติร์กพร้อมทำงานร่วมกับเฮริกมาคิตยานและนิโคโลบาเลลลาทัศนะบิ๊กแมตช์เมืองมิลานปีศาจแดงดำยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเจอกันช่วงหลังทำได้ดีกว่าก็จริงแต่อย่างไรก็ตามงูใหญ่มาตรฐานและความสม่ำเสมอดีกว่าเกมสำคัญแบบนี้น่าเชียร์อินเตอร์มิลานมากกว่านะครับฟันธงอินเตอร์มิลานเฉือน สามสอง และนี่คือทีเด็ด สามสเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพุธที่ สอง เมษายนใส่เลยเอเวอร์ตันคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลแมนซิตี้แอสตันวิลล่าบอร์นมัธแอตเลติโกมาดริดอินเตอร์มิลานมั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สาม สเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ